สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกรอบนะครับ วันนี้ก็ สองช่างหมีพาทำนะครับ วันนี้ผมจะพามาสอนตั้งวาล์ว เครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นเครื่อง Big M ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ไม่ใช่ฝาแดงนะ ตัวนี้จะเป็นฝาฝาสีขาวนะครับ เป็นเครื่อง ที ดี ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาตั้งวาล์วนะครับ แบบที่เราไม่มองเห็นกระเดื่องวันนี้ ไม่มองเห็นลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้แต่ก็อยากจะทำเป็นนะครับ คนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ลำดับจุดระเบิดนะครับ ว่าสูบในมันจะจุดระเบิดแบบไหนแล้วเราจะตั้งจังหวะไหนได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะตั้งวาล์วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มี ประแจแว่นนะครับ เบอร์สิบสอง ไขควงปากแบนแล้วก็ feeler นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก่อนเราจะตั้งวาล์วได้นะครับ เราต้องรู้ว่า เอ่อ overlap อยู่แบบไหนนะครับ เมื่อในคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกนะครับ แล้วก็ลำดับจุดระเบิดนะครับ สำหรับเครื่องซีซูปก็จะเหมือนกันนะครับหนึ่งสามสี่สองนะครับ แล้วก็วิธีดู overlap วันนี้ก็พามาดูกันครับผม กล้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยครับ อันดับแรกเราจะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าอันไหนคือวาล์วไอดีอันไหนคือวาล์วไอเสียนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ดูง่ายๆครับสังเกตง่ายๆวาล์วไอดีนะครับ เนี่ย ก็จะอยู่ตรงกระถอไอดีนะครับ วาล์วไอเสียก็จะอยู่ตรงกระถอไอเสีย แล้วก็ เราก็จะต้องไหลไปได้นะครับ อันนี้ก็คือ D เสีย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 นะครับ แล้วก็เราต้องมาหา จังหวะ overlap นะครับ ว่า สมมติว่าสูบสี่ lap นะครับ เราก็สามารถตั้งสูบหนึ่งได้ ถ้าเราจะตั้งสูบสองเราก็ต้องดูสาม lap นะครับ อันนี้ก็คือดูนะครับกล้องสังเกตดีๆนะครับผม อันนี้คือวาล์วไอเสียนะครับ overlap ก็คือไอเสียกำลัง ปิด ไอ ดี กำลังจะเปิดนะครับจำง่ายๆครับผมอันนี้ก็ดูตรงนี้เลยนะครับ กล้องดูตรงนี้ครับผมดูตรงนี้ครับ นี่นะครับ ตอนนี้วาล์วไอเสียเริ่มจะปิดสักนิดนะครับ เนี่ย แล้วก็พอ ไอ ดี เริ่มแตะปั๊บก็คือตั้งได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ปิดสนิทเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อันนี้เริ่มแตะนะครับ อันนี้พอเริ่มแตะแบบนี้ก็นี่ก็คือจังหวะ overlap นะครับ lap สูบซี่เราก็ตั้งสูบหนึ่งได้นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่ตั้งถ้าว่ามันได้ไหม อันนี้ก็เครื่องที่ประกอบไม่นะวาล์วมันก็จะมันก็จะห่างเยอะนะครับ แต่สำหรับถ้าว่าเป็น เป็นเครื่องเป็นวาล์วเก่า วาล์วเก่าก็อาจจะวาล์วอาจจะยันมาเลยนะครับ ก็คือจะแข้งสนิทแบบนี้นะครับ วิธีตั้งนะครับ อันนี้ก็ใช้ feeler ปกติแล้วนะครับของมันก็จะใช้เบอร์ เอ่อ เดี๋ยวนะครับผมให้ดูเบอร์ก่อน อืมปกตินะครับตามสเปคมันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของมันก็จะใช้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาตั้ง ศูนย์จุดสามห้า นะครับ อันนี้ถ้าว่าจำสเปคผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นเบอร์นี้แหละ ศูนย์จุดสามห้า หรือ จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ มันก็ถามว่ามันได้ไหมมันได้นะเพราะว่าผมชอบเบอร์เนี้ย มันเงียบดี นะครับ เรียบร้อยก็คลายเลยครับผม นี่ ปั๊บคลายออกก่อนครับ อันนี้เครื่องมันอยู่ด้านหนอนะครับอยู่บนแผนประกอบมันก็จะทำงานนิดนะครับ แล้วทีนี้ แล้วก็ใช้ feeler นะครับซอดเข้าไปครับ นี่ คลายก่อนครับ ใช้ feeler ซอดเข้าไปครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องใช้ความรู้สึกนะ นี่นะครับ คือความรู้สึกก็คือให้มันนืดให้มันถาวนะครับไม่ใช่ถึงกับแน่นแบบว่าดึงไม่ไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ก็ใช้ปากแบนล็อกไว้ก่อนครับ แล้วก็ นะครับล็อก ล็อกเซตนะครับก็ตรวจเช็คอีกทีนะครับว่าความนืดมันได้ประมาณไหนนะครับเมื่อแบบนี้มัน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 หลืนเกินสำหรับผมนะ ว่าจะคลายครับผม ก็ตั้งเพิ่มนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราได้แล้วนะครับเราก็ ล็อกไว้ก่อนนะครับ ลืมบอกไปนะครับบางทีอะ เราตั้งว่าเราคิดว่ามันนืดแล้วนะครับเวลาคันนอกตัวนี้ตึงนะอันนี้มันก็จะนิ่มลงมานะครับเราก็ต้องเพื่อไว้นิดนึงนะครับอันนี้ก็ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ก็ตัวต่อไปครับผม เป็นเลี้ยวไส้นะครับ อันนี้หนึ่งห้าครับผม ดูความนืดนะครับ จะประมาณไหน อันนี้ก็เซตไปหนึ่งสูบนะครับ สูบที่หนึ่งเซตไปทีนี้ก็ลำดับต่อไปนะครับหนึ่งสามแล้วก็สี่ซองนะครับทีนี้ก็ต่อไปก็เราจะตั้งสูบที่สามนะตั้งสูบที่สามก็ต้องมาดู overlap ของสูบ ซองนะครับว่า ต้องให้สูบซองมัน overlap ก็คือไอเซียกำลังปิดสนิทไอดีเริ่มแตะนะครับผมอันนี้ก็สังเกตตรงนี้เลยครับ อันนี้ก็วาล์วไอเซียกำลังเปิดนะครับ แล้วก็เริ่มปิดเลยนะครับผม พอไอดีแตะปั๊บเราก็ตั้งสูบซ้ำได้เลยนะครับ ทำแบบนี้ซ้ำกันไปนะครับจนว่าจะขอบซีสูบนะครับเวลาเราตั้ง ตั้งหนึ่งก็ดูสี่นะครับตั้งสี่ก็ดูหนึ่งตั้งสองก็ดูสามตั้งสามก็ดูสองนะครับทำแบบนี้ จนว่าจะขอบสี่สูบ เวลาขอบสี่สูบแล้วเราก็สามารถมาตรวจเช็คนะครับว่าวาล์วที่เราตั้งไปมันจะมีโอกาสมันผิดพลาดไหมบางทีมันก็มีนะครับเราก็คือมุ่นตรวจงานครับก็คือไปมุ่นให้ซีเล็บมาเช็คหนึ่งครับก็ใช้ใบ feeler ใบเดิมนะครับมาเช็ค สำหรับวันนี้ก็ถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์มีสาระนะครับ ก็ช่วยกัน กดแชร์ กดไลค์กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปมาฝากกันแล้ว แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับ เครื่องยนต์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องที่มีสาระนะตัวผมผมไม่ได้จำกัดนะว่าผมจะทำคลิปเลยนะครับผมทำสิ่งที่ผมอยากจะทำ สำหรับวันนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับลูกค้าเอามาให้ซ้อมให้ แล้วก็วันนี้ก็มีเวลาก็เลยเอาวิธีการตั้งวาล์ว มาบอกให้นะครับแล้วก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่ว่าอยากจะทำเองได้นะครับเพราะว่าการที่เราไปจ้างช่างนะก็ หลายบาทอยู่เหมือนนะการตั้งวาล์วแต่ละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่เท่านี้นะครับ โอกาสหน้าผมจะเอา คลิปอะไรมาฝากกันแล้วก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ